สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเนาะ แล้วก็เพื่อนๆ ครับผม แล้วก็ชาว YouTube ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็ หรือว่าผมคิดไอเดียออก ปิ๊ง เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ทุกๆ คนนี่แหละครับ เกี่ยวกับการถ่ายภาพ ถ่ายคลิปของเฮา ลักษณะที่ว่าเฮาถ่ายคลิปคนเดียวนะครับเนาะ เฮ็ดคนเดียว มันก็ แต่ละคนก็สิมีขาตั้งกล้องอยู่แล้วนะครับ เพื่อว่าอำนวยความสะดวกในการถ่ายภาพ หรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ แต่ว่าก็ซ่อยได้ในระดับหนึ่งครับ ก็คือในบริเวณที่ว่ามันบ่แม่นแบบลุยๆ บ่ได้สมบุกสมบันเนาะครับเนาะ ผมเห็นพี่น้องหลายๆ คนครับ เพื่อนๆ หลายๆ คนนะ บางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับไปเก็บเห็ดเนาะครับ บางคนก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับไปหาหนู แบบนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้เวลาเราไปถ่ายคนเดียวนี่ มือหนึ่งเราจับหนู หรือว่ามือหนึ่งเราหาเห็ด อีกมือหนึ่งเราก็ถ่ายกล้องแบบนี้ ถ่ายภาพแบบนี้ มันก็เฮ็ดให้เกิดแบบว่าบ่สะดวกปานใด ผมก็เลยมีไอเดีย คือว่าอาจสิมีประโยชน์บ่น้อยก็หลายแหละครับ ก็อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายครับ อย่างแรก นี่เลยครับ นี่เป็นสายรัดไอ้โคมไฟเฮานี่นะครับ โคมไฟเก่าที่เฮาบ่ใช้แล้ว หรือว่าอยากเอาในใหม่ก็ได้ครับ นี่คืออย่างหนึ่งครับ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง อุปกรณ์ชิ้นที่สองก็คือตัวหนีบโทรศัพท์ครับ เพื่อนๆ ทุกคนต้องมีอยู่แล้วครับ ที่ติดมากับขาตั้งกล้อง แต่เฮาบ่เอาขาตั้งกล้องครับ เฮาเอาแต่ตัวหนีบโทรศัพท์ ไปเบิ่งคลิปแล้วก็ไปเฮ็ดพร้อมๆ กันกับผมได้เลยครับผม ไปครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ชิ้นที่สองนะครับ เป็น <coughs> ตัวหนีบโทรศัพท์ เฮาก็มาขันตัวนี้ออกเลยครับ มันจะมีน็อตอยู่สองตัว นี่ครับ ขันแบบนี้ออกมา เฮาก็ถอดสปริงออกมาครับ นี่ครับ ใส่สปริงออกมาแล้วก็ มันสิถอดเหล็กหนีบตัวนี้ออกมานะครับ บัดนี้เฮาก็เอาสายรัดโคมไฟของเรา ซุบเข้าไปครับ แบบนี้ ซุบเข้าไปแล้วแล้วก็สิอยู่ลักษณะนี้ครับ บัดนี้เฮาก็ประกอบคืนเลยครับ บัดเฮาก็ใส่เหล็กหนีบ เหล็กงอๆ นี่เดินเข้าไปคือเก่าครับ ใส่เข้าไปปั๊บ เฮาก็สปริงใส่เข้าไปครับ เฮาก็เอาน็อตตัวนี้หมุนกลับคืนไปครับ หมุนใส่เข้าไปที่เดิมครับ ง่ายๆ ครับ ง่ายๆ พอหมุนน็อตสองตัวนี้เข้าไปคือเก่าแล้ว มันก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม น็อตสองตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ มันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เฮาก็สิใส่โทรศัพท์เข้าไปกับตัวนี้นะครับ แบบที่เฮาใส่กับขาตั้งกล้องนั่นนะครับ นี่ครับผม พอเฮ็ดออกมาแล้ว หน้าตามันก็สิประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เวลานั้นเราก็เอาซุบใส่หัวเลยครับ คือกันกับโคมไฟนะครับ ระบบการปรับสูงต่ำก็ขึ้นอยู่กับคอเราครับ เราอยากปรับสูงเราเงยคอขึ้นสูง ปรับต่ำก็เงยคอลงต่ำครับ ไปตามสายตาเลยครับตัวนี้ เวลาเราสิก้มเก็บเห็ดหรือว่าก้มเอาหนูเอาหยังก็แล้วแต่ที่แบบลุยๆในป่าเรานะครับ ที่แบบว่าบ่สามารถที่ถือขาตั้งกล้องไปได้นำเพราะว่ามันเกะกะนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ครับผม เดี๋ยวผมสิทดลองถ่ายภาพให้เบิ่งครับถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ ว่ามันสิสะดวกบ่ นี่ครับ การทำงาน ของตัวช่วยการถ่ายภาพครับผม จากขาหนีบตั้งกล้องนะครับ แบบเราสิปรับขึ้นสูงเราเคยข้อขึ้นสูงครับ ปรับพอดีเราก็เบิ่งพอดีตามสายตาเราครับผม ปรับลงต่ำก็ได้ครับหรือว่าสิก้มบ่มีหลุดครับก้มเก็บเห็ดจังซี่ก้มเฮ็ดหยังก็แล้วแต่จังซี่ครับบ่มีหลุดครับผม ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วครับ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับ หรือว่าเราสิหมุนแบบภาพกว้างๆก็ได้ครับผม แบบสโลว์ช้าๆก็ได้ ปั๊บนี่แบบเร็วก็ได้ครับแม้แต่แล่นก็บ่มีหลุดครับรุ่นนี้ สะดวกสบายครับ สะดวกก็ขาตั้งกล้องอยู่ครับ แบบลุยๆเลยครับแล่นปั๊บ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  เบิ่งคลิปผมแล้วมันมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับผม กดแชร์ออกไปแล้วก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ